ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชวนปัดให้ความเห็นประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ บัญญัติหนักใจแต่เคารพมติพรรคก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับล่าสุดตามที่เราทราบก็คือมติของพรรคนะครับประชาธิปัตย์ก็คือเข้าร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนแล้ว แน่นอนครับก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็เคารพมติพรรคแต่ก็อย่างที่บอกว่าการทำงานหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงก็คงต้องรอดูนะครับ ชวนปัดให้ความเห็นหลังประชาธิปัตย์มีมติร่วมรัฐบาล ด้านบัญญัตินะครับหนักใจทางการเมือง แต่เคารพมติพรรครับเมื่อนะครับร่วมแล้วก็ต้องอยู่ในรัฐบาลขณะที่สรรเพชญลั่นไม่ท้อเป็นการรักษาจุดยืนศักดิ์ศรีของพรรคก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละครับคือสิ่งที่บอกนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมบอกเลยว่าถ้านะครับมติของพรรคสวนกับอุดมการณ์ของตัวเองคำถามคือเราจะอยู่ในพรรคเพื่ออะไร มันก็ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าแล้วทำไมไม่ออกมา อันนี้คือสิ่งที่ นะครับผมตั้งคำถามนะครับว่าวันนี้ในเมื่อเรามีอุดมการณ์และมีจุดยืนของเรานะครับแต่ถ้าพรรคไม่มีอุดมการณ์ไม่มีจุดยืนแน่นอนครับอุดมการณ์ของพรรคจุดยืนของพรรคเราไม่สามารถที่จะไป กำหนดได้หรืออะไรได้เพราะใช้เสียงส่วนใหญ่แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ทำไมเราไม่ถอยออกมาหรือมีประโยชน์แอบแฝงแล้วออกมานะครับพูดเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือเปล่านะครับเมื่อวันที่29สิงหาคมที่พรรคประชาธิปัตย์ภายหลังการประชุมระหว่างกรรมการบริหารพรรคนะครับและสสของพรรคประชาธิปัตย์และมีมตินะครับร่วมรัฐบาลถึง43เสียงไม่เห็นด้วย4เสียงและงดออกเสียง2เสียงโดยในซีกที่ไม่เห็นด้วยนายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อปฏิเสธการตอบคำถามโดยได้ยิ้มและกล่าวเพียงว่าขอให้ รอฟังแถลงนะครับมติที่ประชุมของพรรคส่วนที่ประชุมมีการแสดงความคิดเห็นอย่างไรกว้างขวางใช่หรือไม่นั้นนายชวนกล่าวว่าไม่มีอะไรในที่ประชุมมีการให้ความคิดเห็นก็เป็นไปอย่างที่รู้กันตนและอีก3คนซึ่งมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั้งสองฝ่าย ด้านนายบัญญัติบรรทัดฐานนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวยอมรับว่ามีความหนักใจทางการเมืองวันนี้ถกเถียงกันมากเป็นเรื่องปกติมีทั้งคนเห็นด้วยและมีคนเห็นต่างแต่สุดท้ายก็เคารพมติที่ออกมาส่วนบทบาทการทำหน้าที่สสในสภายอมรับว่าเมื่อร่วมรัฐบาลแล้วเราก็ต้องอยู่ในรัฐบาลเพียงแต่ว่าถ้ารัฐบาลทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้องทักท้วงเพราะการตรวจสอบนะครับคนของพรรคประชาธิปัตย์ทำกันอยู่แล้วแต่คงไม่เข้มข้นเหมือนกับที่ตอนเป็นฝ่ายค้าน และวันนี้ที่ประชุมก็ได้มีข้อเสนอแนะฝากไปยังรัฐมนตรีทั้งสองคนเพื่อให้นำนโยบายของรัฐไปหารือกับแกนนำนะครับเช่นเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการประกันรายได้ว่าเวลากำหนดนโยบายให้คิดถึงนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ขณะที่นายสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าวันนี้ที่ประชุมคุยกันเป็นเอกฉันท์พี่น้องจนเป็นมติพรรคออกมาเมื่อถามว่าในฐานะที่ตนเป็นคนรุ่นใหม่และคัดค้านการร่วมรัฐบาลผลออกมาเช่นนี้แล้วยอมรับหรือไม่นายสรรเพชรกล่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วยมติของพรรคเนื่องจากเป็นสถาบันทางการเมืองวันนี้ถือว่าทุกคนได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาและใครมีอะไรในใจก็ได้พูดออกมาในฐานะที่เราเป็นครอบครัวพรรคประชาธิปัตย์แต่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผิดถูกอย่างไรเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินในอนาคตแต่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครผิดหรือถูกทุกคนอยากให้พรรคไปข้างหน้าและมีเอกภาพดังนั้นการให้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาจึงได้มีการลงมติและเห็นชอบว่าจะเข้าร่วมรัฐบาล เมื่อถามว่าท้อหรือไม่นายสรรเพชรกล่าวว่าเป็นการรักษาจุดยืนของพรรคและรักษากิตติภูมิศักดิ์ศรีและสัจจะจุดยืนของพรรคที่เคยให้ไว้กับประชาชนแต่วันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่ได้เป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือสู้รบกับใครแต่เป็นการต่อสู้กันทางความคิดและอุดมการณ์เป็นเรื่องของความผิดและถูกสิ่งไหนถูกก็ว่าถูกสิ่งไหนผิดก็ จะว่าถูกไม่ได้วันหนึ่งเคยพูดได้อย่างหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ถ้าทำอีกอย่างหนึ่งก็คงจะกลับไปที่พื้นที่และมองหน้าประชาชนที่เลือกตัวเองมาไม่ได้คือสิ่งที่นะครับตัวได้พูดไปแต่สุดท้ายก็จบและเป็นไปตามมติของพรรคจะชอบหรือไม่ชอบก็ถือว่าเป็นมติที่ตัวแทนของประชาชนได้เลือกในทางความคิดที่เหมาะสมร่วมกันเข้ารัฐบาลและเป็นกรรมการบริหารพรรค ส่วนจะทำงานพื้นที่หลังจากนี้นะครับยากหรือไม่นั้นนายสรรเพชรกล่าวว่าถ้าในแง่ของการทำงานทำหน้าที่สสและนิติบัญญัตินะครับตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาก็ได้ทำหน้าที่มาโดยตลอดและทำหน้าที่อย่างหนักนะครับพร้อมผลักดันโครงการและกฎหมายที่คิดว่าเป็นประโยชน์และส่งผลดีกับประชาชนและในพื้นที่พยายามผลักดันโครงการต่างๆและสามารถทำให้ในขอบเขตของสสตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคที่จะได้ชี้แจงรายละเอียดต่อไปดีใจที่เรื่องนี้ได้จบเสียทีจะได้ไม่ต้องคาราคาซังจะได้ชัดเจนหมดคำว่าเป็นพรรคอะไรแล้วนายสรรเพชรกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับและเป็นข้อมูลของนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยในการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ